หากต้องการสั่ง E-book เรื่องความทรงจำเมื่อเจอผี สามารถสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ที่ต่ายได้ลงลิงก์ไว้ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะ เล่มละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง อุดหนุนผลงาน E-book ความทรงจำเมื่อเจอผีของต่ายกันด้วยนะทุกคน ฤกษ์ดียามดี ได้เวลาเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านใหม่ เราก็จะมาบอกเทคนิคต่างๆในการแบบว่าเฮ้ยเวลาเราได้ของมาแล้วเราประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้ายังไง มันประกอบไม่ยากเลย บางคนประกอบไม่เป็น ประกอบเครื่องดูดฝุ่นไม่ได้ ประกอบพัดลมไม่ได้ อะไรอย่างนี้ เราเป็นแรงผู้หญิง ไม่ใช่แบบว่าแรงช้างเหมือนผู้ชาย ก็ทำได้ง่ายๆสะดวกสบาย หลายๆคนก็อาจจะคิดแบบว่าเออเครื่องดูดฝุ่นน่ะ มันก็มีในท้องตลาดหลายแบบเลยใช่ไหมท่านผู้ชม แต่แบบว่าเออ คือต่ายก็มีงบจำกัดเนาะ ก็คือแบบ เออ เราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นแบบ เอ้ย ราคาไม่ถึง สามพัน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสั่งตัวนี้มา ตัวนี้ก็ถ้าเราไปซื้อที่ห้างมันก็ราคาสูงเนาะ อันนี้ต่ายก็สั่งมาจาก Shopee ราคามันจะไม่ ไม่ถึง สองพัน บาทอะถามว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวเนี้ยของชาร์ปอะ คือใช้ของเก่าเป็นรุ่นสีแดง ตัวนั้นมันจะซื้อมาแบบถูกมาก พันต้นๆอย่างเงี้ย เราใช้มาห้าปีแล้ว ไม่เคยเปลี่ยนไส้กรอง ไม่เคยเปลี่ยนฟองน้ำไส้กรองเลย ตลอดห้าปีที่ผ่านมา ก็เลยคิดว่าเออมันต้องแบบ ถึงเวลาแล้วนะที่จะต้องแบบเปลี่ยนเครื่องดูดฝุ่นอันใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะดูราคาไส้กรองแล้วอ่ะ คือมันไม่มีขายเว้ย เพราะรุ่นมันเก่ามาก ต่อให้มีขายมันก็ราคาแบบ โอ้ไว้จะซื้อแรก ซื้อไส้กรองราคา เจ็ดแปดร้อย เพิ่มเงินอีก สามสี่ร้อยได้เครื่องใหม่ ก็ซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าเนาะ เครื่องเก่าก็ทิ้งไปอะไรอย่างงี้ ถ้าความเห็นส่วนตัวนะ ใช้เครื่องดูดฝุ่นอันเนี้ย คือมันก็มีความแบบพวกแกนจับที่ดูดคือแข็งแรงกว่าตัวเก่าเยอะ แต่ข้อเสียมันก็มีตรงที่แบบว่าเวลาใช้เครื่องดูดฝุ่นเสร็จอะ ปกติก็จะยัดใส่ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่คือตัวเนี้ยตัวใหม่ที่ซื้อมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่าเครื่องมันร้อน ร้อนมาก จับแล้วแบบเครื่องร้อนเลย ถ้าเกิดแบบเอายัดเข้าไปในตู้เสื้อผ้าแล้วเกิดไม้บวมจะทำยังไงอะไรเงี้ย ก็แบบว่าก็เลยกลายเป็นปัญหานะ ก็แก้ปัญหาไม่ยาก เวลาใช้เสร็จแล้วก็ยกขึ้นบนเตียงแล้วค่อยถูพื้นที่ห้องอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าเครื่องมันร้อนอยู่ ก็รอเครื่องเขาเย็นก็ใช้เวลากว่าเครื่องจะเย็นเราก็ถูห้องเสร็จอะก็คงไม่ถึงสิบห้านาทีอย่างเงี้ยนะ เครื่องเย็นแล้วก็ค่อยแบบว่าเอาเข้าไปเก็บในตู้เสื้อผ้าเลยอะไรอย่างงี้ เวลาได้ของมาก็ ยอมรับเลยว่าในการสั่งของออนไลน์มาทั้งหมดในชีวิตนี้นะ สินค้าชิ้นนี้คือเครื่องดูดฝุ่นของชาร์ป ขนาด สองพัน วัตต์อะ รุ่นอะไรก็จำไม่ได้แล้ว เป็นสินค้าออนไลน์ที่สั่งแล้วชิ้นใหญ่ที่สุดที่เคยสั่งมาเลยก็คือชิ้นนี้แหละ ส่วนใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าจะแบบไปดูตามห้างอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่อันเนี้ยคือที่หวดแล้วก็ตามกลับบ้านเลยเนี่ย เพราะมันราคาถูกกว่าในห้าง มาก ก็เลยสั่งออนไลน์มาเพราะมันแบบว่าเออ เนี่ยตัวเนี้ยไปดูในห้างนะ โห ราคาเกือบ สามพัน เลยนะท่านผู้ชม เออ สั่งออนไลน์คือแบบ ยังไม่ถึง สองพัน น่ะ ประมาณแบบ พันเก้า ปลายๆ พันแปด พันเก้า ปลายๆ อย่างเงี้ยนะ มันก็คุ้มกับเงินในกระเป๋าเราด้วยนะ ตอนแรกก็แบบว่าเออหยิบของหยิบอะไรมาแล้วก็ประกอบนะ ก็ใส่คล้ายๆอันเก่าเด แต่ที่มันดูแข็งแรงก็น่าจะเป็นตัวแกนจับนะ เพราะทำมาจากอลูมิเนียม อนาคตใช้ไปนานๆนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะขึ้นสนิมหรือเปล่า แต่เห็นเขาบอกว่าสินค้ามีรับประกันด้วยปีหรือสองปีนี่แหละจำไม่ได้แล้วต้องไปดูสมุดรับประกันของ แต่เครื่องดูดฝุ่นน่ะราคาแบบหลักพันอย่างเงี้ย ถ้ามันเจ๊งก็เปลี่ยนใหม่ ซ่อมไปก็เสียเวลาเราอะไรเงี้ยนะ ถ้าในความฝันนะที่อยากจะได้เกิดแบบเอ้ยเรารวยๆเราฐานะพอมีแบบ อยากได้รุ่นอะไรวะที่มันราคา สองหมื่น กว่า ของนำเข้าจากเยอรมันหรืออะไรเนี่ยแหละ มันเครื่องดูดฝุ่นแบบ ใช้บลูทูธไร้สายอย่างเงี้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเท่เลย แต่ที่สั่งตัวเนี้ยมาคือหนึ่งราคาถูกสองมันตอบโจทย์ตรงที่ว่า ตัวถังที่มันบรรจุขยะบรรจุฝุ่นมันอยู่ที่ประมาณเกือบๆสองลิตรเลยซึ่งตัวเก่าอ่ะประมาณลิตรกว่าๆคือดูดแบบ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยนะ กว่าจะเอาขยะอันเก่าออกก็ปาไปสามอาทิตย์อย่างเงี้ยตัวนี้น่าจะแบบอุ๊ยเป็นเดือนอะ กว่าจะได้แบบเทพวกเศษผมเศษฝุ่นอะไรเอาไปทิ้งเนาะ เขาก็มีไส้กรองขายแยกต่างหากด้วยนะอยู่ประมาณห้าหกร้อย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ไปนานๆอะไรก็ซื้อไส้กรองมาเปลี่ยนก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวเก่าที่ต่ายใช้คือก็ดีทนมากเลยรุ่นเนี้ย พันต้นๆเนี่ยใช้มาห้าปีละ แล้วเวลาใช้นะจับอะเครื่องไม่ร้อนนะไม่เหมือนตัวใหม่ ตอนแรกยังคิดเลยว่าคิดถูกคิดผิดว่าตัวใหม่มารุ่นนี้เอารุ่นเก่ามาก็ดีไม่คิดว่าตัวใหม่เครื่องมันจะร้อนแบบ คือจับเครื่องแล้วแบบสะดุ้งอะ เครื่องร้อนมาก อันนี้ก็เป็นการแบบว่าประกอบ ตัวแกนนะ มันมีแบบว่ายืดได้ด้วยท่านผู้ชม ดึงเข้าดึงออกจะแบบปรับความสั้นความยาวอย่างเงี้ยได้เห็นไหม แต่มันหนักนะ แต่ดูมันแข็งแรงทนทานดี แข็งแรงกว่าตัวเก่า มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ ข้อเสียก็แค่แบบ เครื่องมันร้อนไวเวอร์อย่างเงี้ย ถ้าแบบว่าเราจะเข้าไปเก็บในตู้เสื้อผ้ามันเป็นตู้ไม้เนาะ ก็ต้องรอให้เครื่องเย็นก่อน ข้อเสียมีแค่นี้แหละ แต่ตัวเก่าอ่ะข้อดีดีดีปังๆ แล้วก็ใช้ได้นานทุกอย่างเลย แล้วก็เครื่องก็ไม่ร้อนด้วย ราคาก็ถูกเนาะ พันต้นๆ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ พันแปดพันเก้า ปลายๆนะ ไปดูในห้างมันก็ต้องบวกเพิ่มประมาณ ห้าหกร้อย นะ เพราะว่าค่าเช่าเช่าที่ของที่ห้าง มันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะ พวกแบรนด์ดังต่างๆที่เขาไปเช่าที่ในห้าง ขายเครื่องไฟฟ้าเนี่ยมันก็แบบว่าก็ต้องบวกราคาเพิ่มเนาะ เพราะมันก็จะไม่คุ้มกับที่เขาแบบว่าขายไปมันก็ต้องเอากำไรหน่อยเนาะ แต่สมัยเนี้ย คนก็นิยมซื้อของออนไลน์กันนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่แบบว่า เออ ลองสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าออนไลน์ดูเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย จัดส่งเร็ว จัดส่งไว สมมติว่าสั่งวันอังคารไม่เกินวันพฤหัสก็ได้สินค้าแล้วนะอันเนี้ย เสียงมันก็มีความรู้สึกว่า เสียงมันก็แบบแน่นๆ เสียงเบาๆ อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันก็ดังพอๆกับเครื่อง เครื่องเก่าที่ใช้อะนะ เครื่องดูดฝุ่น แต่ตัวใหม่มันก็แบบ เออ เสียงมันแบบว่า มันมีวอลลุ่มกว่า มันก็ มันจะตึบๆ ทึบๆ แน่นๆกว่า โดยรวมแล้วต่ายคิดว่านะ ตัว ตัวใหม่เสียงอาจจะเบากว่านิดนึง แต่ตัวเก่าอะเสียงจะค่อนข้างที่แบบว่า มันจะดังแบบเสียงสูงแบบวิวขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วมันก็เจ๋งตรงที่แบบ เออ มันมีที่แบบ เนี่ยนะ มันดึงเข้าดึงออกแบบพับปรับขนาดของแกน เครื่องดูดฝุ่นได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวเสียบนะแบบว่า เออ เผื่อแบบว่า เราอาจจะเก็บมุมหลบตามกำแพงในบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ของต่ายห้องนอนที่อยู่มันก็ค่อนข้างที่พื้นที่จำกัดเนาะ ก็เลยเอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ย มันจะมีพื้นที่เก็บเครื่องดูดฝุ่นอยู่อะไรเงี้ย ถ้าของเล่นคนรวยถ้าเรารวยนะ เราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นบลูทูธไร้สายที่เครื่องสองหมื่นกว่า โคตรอยากได้ มันทำให้การทำความสะอาดดูดฝุ่นเป็นเรื่องง่ายเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จักเครื่องดูดฝุ่นนะ ก็มีคนแนะนำ แล้วเขาก็แบบ เขาบอกเออมันใช้แล้วมันสะดวกสบายดี มันดีกว่าเราไปกวาด กวาดแล้วมันก็แบบฝุ่นก็ออกไม่หมดไม่ค่อยสะอาดอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเครื่องดูดฝุ่นน่าจะตอบโจทย์แม่บ้านที่ หรือไม่ก็แบบว่าเออครอบครัวอย่างเงี้ยเนาะมันทำให้การทำความสะอาดบ้านแบบสะดวกสบายสุดๆอะไรเงี้ยเนาะ แล้วหัวเขาก็มีให้เราปรับมีหลายแบบมีทั้งหมดแบบสี่แบบอะไรอย่างเงี้ย ให้เราเลือกปรับได้แบบจะดูดฝุ่นตามพื้นที่ซอกที่เราไม่เห็นหรือดูด ชั้นวางหนังสือมีแบบเป็นแปรงก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันโอเคเลยเว้ย เนี่ยแล้วเวลาเราใช้เราก็ลากไปนะเป็นลูกหมาอะไรอย่างเงี้ย เราเดินไปไหนเราก็ลากเครื่องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ปรับได้ว่าจะเอาความแรงของลมดูดขนาดไหนอย่างเงี้ยนะเราก็ก้มอีนี่เอา เนี่ยเราก็ดูด ลองนึกสภาพนะแบบว่าเออถ้าเราใช้ไม้กวาดกวาดกับที่โกยก็น่าจะครึ่งชั่วโมงเงี้ยกว่าจะกวาดรอบห้อง แต่พอใช้เครื่องดูดฝุ่นปุ๊บคือ หนึ่งสะอาด สอง ประหยัดเวลามันใช้เวลาแบบสิบนาทีเงี้ยก็ดูดทั่วห้องแล้วทั้งแบบห้องนอนห้องน้ำอย่างเงี้ยนะ สะดวกสบายเราอย่างเงี้ย เพราะเป็นคนแบบผมร่วงเยอะ ฝุ่นอีกเนาะ แล้วแบบเป็นพื้นไอเนี้ยพื้นปาเก้ด้วยเราก็ไม่มองไม่ค่อยเห็นเนาะว่าเส้นผมเราแบบกระจายทั่วห้องเยอะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย สมัยเนี้ยใครๆเขาก็มีเครื่องดูดฝุ่นติดบ้านกันแล้ว ในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าเออมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นมีข้อดีข้อเสียอะไรแต่จาก การใช้งานของต่ายที่ต่ายใช้เองนะ มันก็ฤกษ์ดียามดีอะเนาะเพราะว่า ต่ายคิดว่า สินค้าทุกชิ้นที่ต่ายใช้อ่ะคือเป็นคนแบบ ถามว่าถนอมของไหมมันก็ถนอมในระดับหนึ่งแล้วก็เป็นคนแบบ คือใช้นานมากใช้แบบทุกอย่างเกิน เกินสามปีขึ้นไปอัพหมดก็คือแบบเครื่องมันไม่ไม่เจ๊งหรือว่ามันไม่เก่ามากๆสุดๆอย่างเงี้ยก็จะไม่เปลี่ยนอย่างเงี้ยนะ เพราะเป็นคนค่อนข้างที่จะว่า เออเงินมันหายากแล้วเวลาเราใช้เงินเราก็ต้องคิดแล้วว่าเออ อันนี้มันจำเป็นเราซื้อมาแล้วเราก็ใช้ได้ในระยะยาวอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ดูด ฝุ่นไปลากไปอย่างเงี้ยนะตามเป็นแก๊งหมาแมว เขี่ยสายไฟไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันเป็นเครื่องดูดฝุ่น ไร้สายใช้บลูทูธมันก็จะสบายกว่านี้เนาะไม่ต้องมานั่งเตะสายไฟ เวลาทำห้องมันก็ร้อนเนาะมันก็เป็นการออกกำลังกาย ผลาญแคลอรี่ในร่างกายเรา ไปด้วยภายในตัวเนาะ ยกนั่นยกนี่ก็เหงื่อออกเหมือนเราไป อบซาวน่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะพื้นที่ในห้องนอนเนี่ยค่อนข้างที่จะว่าไม่เปิดหน้าต่างระบายอากาศ ถ้าเกิดมีฝุ่นมีอะไรก็จะใช้เครื่องกรองอากาศเอา ไม่ก็ นานๆก็เปิดแอร์นะ ถ้าไม่ร้อนมากๆจริงๆก็ไม่ค่อยเปิด เป็นคนแบบนอนเปิดแอร์แล้วหายใจไม่ออกเงี้ยนะ ถ้านั่งทำงานก็จะเปิดแอร์ พัดลมยังมีสองตัวเลย ปัจจุบันนี้มีอยู่สามตัวนะ ตัวสีเขียวที่ต่ายยกเนี่ย โอ้โห ยี่ห้อฮาตาริท่านผู้ชม ใช้มาประมาณสิบสามปี ยังไม่เจ๊ง ส่วนตัวสีฟ้าเป็นยี่ห้อมิซูมิชินะ ก็ใช้มาประมาณ สี่ปีละ ยังไม่ยังไม่เสียเลย มิซูมันจะแพงหน่อยเนาะ ซื้อมาประมาณ ช่วงนั้นอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ พันสามพันสี่มั้ง เห็น ผู้ใหญ่เขาก็บอกว่า เออ มิตซูมันใช้ทนดีอะไรอย่างงี้ บางคนใช้มา ยี่สิบ ปียังไม่เจ๊งเลย เนี่ยเราก็ใช้ดูดตามซอกหลังตู้เย็นอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เปลี่ยนหัวแปรงเอา ก็ดูดอ่ะ อันนี้มันดีกว่าตัวเก่าตรงที่ว่าแกนขามันยาวนะ แล้วเกิดว่าเฮ้ยเราขี้เกียจก้มเก็บสายเราก็ใช้ระบบ ตีนสัมผัสเลย เนี่ยก็เคลียร์ๆขยับขยับนะ มือก็มือก็จับกล้องด้วยนะ มันก็เออจะก้มๆเนี่ยมันก็จะเสียบรรยากาศของภาพแล้วเราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะ ระบบตีน รวดเร็วสบาย เก็บสายไฟ เนี่ยก็จิ้มไป เอาเคลียร์ๆไป เดี๋ยวมันก็เข้าเองนะ แต่ตัวนี้เก็บสายไฟมันไม่ค่อยดีเหมือนตัว เก่า มันแบบดูดิ มันสายมันพลุงพลังเงี้ย แต่ตัวตัวเก่าตัวสีแดงที่ซื้อมาเก็บสายไฟแบบโอ้โหเหยียบทีนี่ดึงพึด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 เข้าไปเลย อันนี้ก็ต้องใช้ เขี่ยเยอะอยู่พอสมควร ตอนนี้ก็ถอยพัดลมมาใหม่นะก็ ตัว สิบสาม ปีสีเขียวมันก็ใช้ยี่ห้อฮาตาริก็ทนดี ยี่ห้อแบรนด์ญี่ปุ่นนะใช้ทน คือเราก็มีแบบเป็นปุ่มกดมาเยอะแล้วเนาะ เราก็ไม่เคยใช้ระบบทัชสกรีนอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ตัว พัดลมฮาตาริเป็นรุ่นทัชสกรีน ใช้นิ้วสัมผัส มันต่างจากปุ่มกด มันเพิ่มแค่ประมาณ สองสามร้อย ก็เลยเอามา ถ้าตัวปุ่มกดมันอยู่อยู่ที่ราคา แปดร้อย ที่นี่ พัดลมอันเนี้ยไปซื้อที่โฮมโปรอะ ไม่ได้สั่งออนไลน์นะ คือไม่อยากรอของแล้วของมันชิ้นใหญ่ด้วยไงกล่องใหญ่กว่าเครื่องดูดฝุ่นอีก ก็เลยตัดสินใจไปซื้อที่ห้าง ตอนแรกก็ไปเช็คเช็คราคาเทียบเทียบแบบแต่เอาจริงๆในออนไลน์มันอาจจะถูกกว่าถ้าเกิดแบบ ตัวนี้มันจะซื้ออยู่ประมาณพันต้นๆพันต้นๆน่ะจริงๆมันต้องได้ประมาณสิบแปดนิ้วนะที่ดูออนไลน์แต่เราใจร้อนไง เออไปเดินเล่นเมกะบางนาแล้วแบบว่า ไปลองดูดูว่าอ๋อตัวนี้มันขนาดสิบหกนิ้วก็เท่าตัวกับมิตซูเครื่องสีฟ้าเลยที่ใช้อยู่เงี้ย แล้วก็พันกว่าบาท ถ้าพัดลมอ่ะ ไปถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าถ้าเราเน้นทนทานอ่ะให้ใช้เป็นปุ่มกดแต่ถ้าเน้นสวยงามอ่ะก็ใช้เป็นทัชสกรีน อันนี้ปัญหาที่เจอมาหลังจากที่ใช้พัดลม ฮาตาริเป็นตัวเนี้ยเป็นตัวทัชสกรีนนะปัญหาที่เจอก็ คือจะเป็นคนชอบแบบเสียบปลั๊กพัดลม แล้วก็ไม่ไฟมันก็จะเข้าตัวพัดลมตลอดเวลาเนาะ พอแบบเปิดพัดลมนานๆอ่ะเปิดแบบหกเจ็ดชั่วโมงไปอย่างเงี้ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าปิดเครื่องไม่ได้ แต่โชคดีตรงระบบปลั๊กไฟอ่ะมันจะมีแบบสวิตช์เปิดปิดไงก็คือปิดเปิดใหม่ก็ ใช้ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็นข้อเสียของทัชสกรีนมันก็ค่อนข้างที่จะว่า เนี่ยมันก็จะแบบเอ้ยกดปิดพัดลมไม่ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าเน้น ความสวยงามเราไม่ซีเรียสอะไรกับมันมากก็ ก็เลือกเป็นแบบนี้เนาะก็เพิ่มอีก สองสามร้อย เนื่องจากว่าเราก็ ไม่ได้ประกอบพัดลมนานมากแล้วนะคือเป็นคนแบบพัดลมแบบใช้ทีซื้อมาก็ใช้เกินสี่ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยเนาะ ในคลิปมันก็จะทุเรศทุรัง ลำบากนิดนึงนะเพราะว่าเอาฐานยัดเข้าไปมันก็ ทำไม่เป็นไง ไม่ได้ประกอบพัดลมนานจัด จริงๆอ่ะมันจะมีแกนหมุนอยู่ตรงท้ายพัดลมแล้วลืมลืมดึงออกก็ว่าแบบ เอาพัดลมลงไปทับแล้วทำไมมันมันไม่เข้าฐานวะอะไรเงี้ย พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จำกัดเนาะที่ก็จะไม่ค่อยจะมีเดินละ แค่เก้าอี้กับโต๊ะคอมนี่ก็กินไปครึ่งนึงแล้วไหนจะฉากประกอบข้างหลังอีกเนาะ แทบจะไม่มีที่เดินแล้ว โอ้ถ้าได้กล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง เอามา stream live เกมมันเลยเนี่ย คือเรื่องของเรื่องอ่ะเพิ่งผ่อนกล้อง ไอ้นี่ไป หมดไปประมาณ น่าจะเกือบปีแล้วมั้งเจ็ดเดือนแปดเดือนละ แล้วแบบว่าถ้าจะมานั่งผ่อนกล้องใหม่ก็เอาไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างงี้ เพราะอยู่นี้ราคา Sony เอ ห้าพันหนึ่ง มันราคาหมื่นต้นๆแล้วเนาะ โอ้ถ้าจะให้แบบว่าไปเล่นกล้องตัวใหม่ๆก็ไม่ไหวนะเงินในกระเป๋าแหก ผ่อนกันหัวโตเลยนะคะถ้าเครื่องมัน <coughs> <coughs> ถ้ากล้องมันราคาแบบ สามสี่หมื่นขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็สู้ราคาไม่ไหว อันนี้ก็โชว์ความโง่นิดนึงนะคะ เหมือนกับแบบว่าฉลาดจัดไง เอ๊ะ ทำไมมันใส่ไม่ได้วะ อะไรอย่างนี้ เนี่ยมัน มัน มันประกบปิดไม่ได้นะ เราก็แบบปูยี่ปูยำ ข่มขืนกับน้องพัดลมนะ ถูไถอุ้ม บางทีก็ทะนุถนอม บางทีก็กระโชกโฮกฮากเหยียบซ้ำอีกก็ไม่เข้าฐานสักทีนะ คือฟีลแบบว่าเฮ้ย <chuckles> ไอตอนที่คิดตอนนั้นแบบ ดึงขึ้นมานี่ไม่ได้ดูคู่มงคู่มืออะไรเลยว่าเขาประกอบกันยังไงเหมือนมั่นใจสุดขีดอะไรอย่างนี้ เอ๊ะ ทำไมมันใส่ไม่เข้าอะไรยังไง เอายื้อยื้อแบบยื้อจนเหงื่อแตก ก็เสียบเข้าเสียบออกอยู่อย่างเงี้ยนะ สักพักนะ มาถึงจุดจุดนี้เราก็ไม่ได้ตัดคลิปออกใดๆนะ จะแบบว่าโชว์ความโง่ให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเฮ้ย ก่อนที่เราจะฉลาดเนี่ยเราก็ต้องโง่ก่อน อ่า พอดู ดูฐานมาปุ๊บ อ่า นั่นไง มันเป็นอย่างนี้นี่ไง ไม่ยอมดึงก่อนไง มันก็เสียบไม่ได้ไง อันนี้ก็เริ่มฉลาดแล้วใช่ไหม เริ่มมองค้อนกล้อง โง่ก่อนแล้วค่อยฉลาดทีหลัง อันนี้ก็ วางปุ๊บแล้วก็เข้าล็อกปั๊บเลย ก็มีความพยายามเนาะ ก็แบบว่า ดึงเข้าดึงออกเสียบเข้าเสียบออก ถูเข้าถูออก หวยงวดหน้านี่ออกงวดอะไรมันน่าจะออกสามตัวตรงแล้วเนี่ย แต่ว่าไปนะ พัดลมฮาตาริกับมิซูเนี่ย เวลามันทำสีออกมาสีแบบน่ารักนะ มีแบบสีม่วงก็สวย แต่ตัวเนี้ยที่ต่ายเอามามันมีสีขาวเทา ออกขาวๆเทาๆนิดๆอย่างเงี้ย แล้วก็สีครีม คือเราก็มีผ้าปูที่นอนสีครีมเนาะ ถ้าเอาพัดลมสีครีมมามันก็คงแบบเหมาะ เหมาะกับที่นอนอะไรเงี้ย แล้วก็โทนห้องก็จะเป็นแบบทากำแพงออกสีครีมด้วยอย่างเงี้ย ถ้าเอาสีเทาบรอนซ์มามันก็ไม่ค่อยเข้ากับธีมห้องเท่าไหร่อย่างเงี้ยเนาะ เออ บวกกับตู้เสื้อผ้าก็ออกสีน้ำตาล ออกโทนครีมอย่างเงี้ย ก็เลยเอาสีครีมมา ไม่เคยใช้พัดลมสีครีมนะ ในชีวิตนี้นี่ใช้พัดลมมีสีเขียว ตัวนั้นนะตัวเก่า สิบสาม ปี เวลาเปิดทีมันก็ดังกึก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 ไม่รู้จะเจ๊งเมื่อไหร่นะ แล้วก็ตะแกรงก็ดึงออกไม่ได้แล้ว ดึงออกมาได้แค่ครึ่งเดียวนะ ใบพัดดึงออกไม่ได้แล้ว มีความลำบากเป็นยองใยนะฮันตาลีฮาตาลีเนี่ย เออ แล้วก็มีสีชมพู สีชมพูตอนย้าย ย้ายหอเนี่ย ก็มีปัญหาอุบัติเหตุนิดหน่อยพัดลมแม่งปลิวตก แล้วก็มีสีฟ้า มิซูนะ แล้วก็มีล่าสุดก็สีครีม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สี่ในชีวิตนะ ที่แบบว่าซื้อมา เป็นพัดลมตัวที่สี่ จะค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องการประกอบพัดลมนะ เพราะว่าเราก็ต้องถอดออกมาล้างอย่างเงี้ย แต่ความคิดส่วนตัวคิดว่าตะแกรงของตัวพัดลมมิตซูอ่ะมันทนทานดีนะ แล้วมันก็แกะง่ายกว่าฮาตาริอย่างเงี้ย ฮาตาริมันจะแกะยาก อย่างฮาตาริตัวเก่าเนี่ย โอ้โห พอใช้ไปสิบกว่าปีนี้ พัดลมดึงไม่ออกอ่ะท่านผู้ชม แม่งเหนียวเกิน มันน่าจะเป็นสนิมด้วยมั้ง แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะ แต่มันหมุนไม่ได้แล้ว เวลาหมุนมันจะดังแตก แตก แตก ก็ยังแบบว่าเออเก็บไว้ใช้เวลาอาม่าขึ้นมาไหว้พระข้างบนนะเนาะ ปีละครั้งสองครั้งมันไม่มีพัดลมไง เอาตัวนี้ไปใช้ในห้องพระแทน นี่ก็ประกอบพัดลมเสร็จแล้ว เย้ แล้วก็เสียบปลั๊กดูอะไรอย่างงี้นะ เอาไว้คลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆจะรีวิวคอนเทนต์อะไรประมาณไหนเดี๋ยวไว้รับชมกันในคลิปใหม่ๆแล้วกันนะจ๊ะท่านผู้ชมตอนแรกก็มีความลังเลว่าคือโฮมโปรเวลาเราสั่งของเขามาแล้วแบบถ้าเกิดของมันมีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็ไปเปลี่ยนได้ภายในสิบสี่วันอย่างเงี้ยเนาะนี่ก็เสียบปลั๊กแบบว่าไม่ได้ดึงไอ้นี่ออก แล้วก็ลองใช้ดู มันก็มีแบบเออเปิดปุ่มปิดพัดลม มีตั้งเวลาปิดพัดลม แล้วก็มีแบบว่าเออถ้าห้องแบบอากาศเย็นมากๆ มันก็จะปรับความแรงของลมลดลงแรงขึ้นอัตออโต้อย่างเงี้ยนะ ข้างหลังก็กดปุ่มปุ๊บมันก็ทำให้แบบว่าเออดึงแกนพัดลมขึ้นมาสูงขึ้นมาได้นิดหน่อย ไม่ได้เยอะมากก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัวแบบว่าเออทัชสกรีนความสวยงามมันก็ดี แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างจากปุ่มกดอะไรเงี้ยเนาะ